เนื่องจาก 2 ตัวละครใหม่กำลังที่จะเข้านั่นเองนะ 1 คือซันจินะฮะในส่วนของกลุ่มหมวกฟางเนาะและ2นะครับก็คือในส่วนของ S Shark สิ่งที่น่าสนใจมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าตัวเกมจะอัปเดตตัวใหม่มาในวันที่ 26 26 เนื่องจากดูจากไหนเห็นตรงนี้ไหมเอ่ยถึงเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวแต้มตรงนี้มันจะหายไปนะครับแล้วก็มันจะมีตัวใหม่เข้ามา2ตัวซึ่งในรอบนี้จะมี2ตัวนะย้ำ2ตัวเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องน่าสนใจกันบ้างดีกว่าเนื่องจากว่าในส่วนของตัวละครที่ผมสนในส่วนของ S Bear นะเหตุผลทำไมเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเนาะ เนื่องจากเหรียญเลยครับไม่มีอะไรต้องพูดเยอะครับ S Shark S อะไรอะไรพวกเนี้ยไปที่เซราฟิมเนาะซึ่งอันเนี้ยมันมีทั้งหมดอยู่ที่4แท็ก แต่ว่าทีนี้มันมีปัญหาเนื่องจากว่ามันไม่มี อะไรนะไอ้ดึงธงไวอะครับดังนั้นเซตนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับสายวิ่งแต่หมัดกับโล่ใส่ได้ โอเคไหมแล้วทีนี้เราจะไปที่เซราฟิมเนาะแล้วดูเหรียญเนี่ยทั้งหมดตอนนี้มี3ตัวเห็นปะ น้องงูหรืออะไรเนี่ยเอท็อกอะไรเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วแล้วทีนี้ถามว่าเหรียญเนี่ยมันเหมาะกับวิ่งหรือเปล่า เบื้องต้นไอเนี่ยวิ่งก็ใส่ได้หมัดก็ได้ แล้วทีนี้เรามาดูไอ้ส่วนของเนี่ยอาซัดปิวแน่นอนครับว่าซัดปิวโอเคโล่ได้อยู่แล้วเนาะหมัดบางตัวหลังๆเนี่ยมีซัดปิวเยอะก็เริ่มใส่ได้เช่นเดียวกันแล้วก็น้องงูเนี่ยอยู่ในธงเขตสมบัติดังนั้นเนี่ยจากที่เห็นเลยมันไม่มีแบบเหมาะกับแนวสายวิ่งไม่มีส่วนใหญ่มีแค่หมัดกับโล่และมันใส่ได้โอเคไหมก็เรียกง่ายๆว่าเป็นอีก1เซตก็แล้วกัน1เซตนะย้ำ1เซตแต่ถามผมเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับโล่มากกว่าเพราะว่ามันลดความเสียหายใช่ไหมอันเนี้ยก็ความเสียหายลดลงอีกก็คือเป็น 10% แล้วนะโอเคไหมแล้วก็ตรงเนี้ยซัดฟิวบ่อยๆก็เด้งเลือดอีกมันเลยเหมาะสำหรับโล่ เช่นไคโดก็ใส่ได้นะครับไคโดโล่อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ใส่ได้เพราะว่ามันมีนั่นแหละแต่ทีนี้เรามาลุ้นอีกหนึ่งทีว่าเอสชาร์กเนี่ย มันจะมีสถานะอะไรเช่นนะ เมื่ออยู่ธงตัวเองย่น skill 1 30% ไหมสมมุติถ้าใช่ก็หมายความว่าเป็นเซตที่น่าใส่สำหรับไคโดโล่เช่นเดียวกันแต่ถามว่าเอ้ยมันอย่างเงี้ยทำโย่แล้วแบบติด ID ไปเลยเนี่ยคุ้มหรือเปล่าสำหรับเซตนี้เนาะก็เป็นไอ้3ตัวนี้แหละ อันนี้คือเซตนี้เลยถามว่าเหมาะไม่เหมาะผมมองว่ามันใส่ได้กับโล่ที่เหมาะนะ หมัดอาจจะไม่เหมาะยกเว้นว่ามาใหม่แล้วมันอาจจะหมัดใส่ได้ก็ค่อยว่ากันแล้วกันส่วนแท็กอันสุดท้ายเนี่ยมันเพิ่มในส่วนของความเสียหายเมื่อได้ธงน้อยกว่า โอเคไหมเนี่ยมันก็มีทั้ง damage ก็มีในส่วนของลดความเสียหายก็มีถ้าอยู่ในธงนะก็คือเน้นอยู่ในธงเราเป็นหลักก็แหละนั่นแหละก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซตอันนี้ผมเลยบอกว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเนาะส่วนของตัวละครซันจิ คิดหนักเลยซันจิเนี่ยคิดหนักมากๆเพราะว่าอะไรมันมี3แท็ก ดังนั้นเนี่ยดูแล้วมันจะมีเพิ่มแท็กเข้ามาหรอจากที่ดูเหมือนไม่ใช่นะเพราะว่าไอ้ร่างนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะ เหมือนเป็นร่างตอนที่สู้กับควีนแล้วพลังตื่นมีละ สิ่งที่ไฮไลท์มีในส่วนของซันจิหลังจากนี้ที่มันจะมีอันนี้คือไฮไลท์น่าจะ ทุกตัวเนาะ ย่น 80% สถานะ และถ้าโดนสถานะก็คือเด้งเลือดเรียกง่ายๆว่าซันจิจะเป็นตัวละครที่เก่งย้ำเก่งกับตัวสถานะ ทั้งหมด ที่ผมเข้าใจนะ ตัวไหนก็ตามที่มีเกี่ยวกับสถานะซันจิน่าจะรับมือได้ทั้งหมดเลย โอเค แล้วทีนี้มีอะไรที่น่าเป็นไฮไลท์ต่อ ซึ่งตัวเก่าของมันเนี่ย ล้มเมื่อไหร่เปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนตัวนะไม่ใช่เปลี่ยนสีนะ คือเทมันเปลี่ยนสีแหละ แต่ว่ามันบางมากก็เลยเปลี่ยนตัวไปเลย ถามว่าอ้าวแล้วถ้าซันจิตัวเนี้ย มันเปลี่ยนสีได้ แต่เนื่องจากถ้าณปัจจุบันเนี่ยมันมีขาวดำไอ้ตรงนั้นผมจะไม่พูดแล้วกันเนาะ เรียกว่าไฮไลท์ที่มันจะมีดีกว่า คือโดนอะไรก็ตามที่เป็นสถานะทั้งหมดย่น 80% และเด้งเลือดถามว่าสถานะนี้มันก็คล้ายๆกับตัวละครพ่อ โอเค แต่ถ้ามันอยู่ในสายหมัดโอเค เรียกง่ายๆว่าไอ้ตัวเนี้ยอัปเกรดทำยังไงให้มันเล่นได้บ้าง ก็คือต้องรับมือกับน้องงูได้อะไรอย่างเงี้ย แน่นอนว่ามันมีในส่วนของพลังป้องกันเพิ่มเห็นไหม แต่ตัวนี้ไม่มีเพิ่มโจมตี มันมีแค่ธาตุที่ได้เปรียบเท่านั้น และโจมตีเนี่ยมันแค่ 30% ถ้าอยากให้ซันจิตัวนี้อัปเกรดมาเล่นได้คือเพิ่มความเสียหายเข้ามา โจมตีเป็นพารามิเตอร์เพิ่มขึ้นมา หรืออยู่ธงศัตรูตีแรงขึ้น 50% แนวนั้น อันเนี้ยจะกลับมาเล่นได้เลย เพราะว่าตัวของมันเองอ่ะมันต้องมีถึก เนื่องจากซันจิ ในเมะก็เห็นอยู่ถึกโคตรๆนะครับ ผมเลยมองว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะมีทั้ง1เด้งเลือด 2ตีแรง 3ถึกอยู่ในตัวเรียกง่ายๆ คล้ายๆ จาบา นั่นแหละครับที่มันจะมา แต่มันน่าจะมีเพิ่มเติมก็คือว่าในส่วนของ ย่นสถานะไปด้วยนั่นเองและโดนแบบเด้งเลือด ซึ่งจาบาไม่มีในส่วนนี้โดนสถานะและเด้งเลือดอ่ะมันไม่มีใช่ป่ะนั่นแหละครับ ก็เลยมองว่า2ตัวนี้น่าจะเป็น2ตัวที่เก่งและน้องงูก็น่าจะโดน เพราะว่าตัวไหนก็ตามที่มีเกี่ยวกับสถานะทั้งหมดอ่ะ ยกเว้นแชงนะแชงไม่เกี่ยวกับสถานะเพราะมันกันได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าซันจิอาจจะมาแบบพลิกโผเลยก็ได้ อาจจะเปลี่ยนเป็นสีดำได้ แล้วก็นั่นแหละลบฮาคิแชงเลยก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ถือว่าแค่คาดเดากันเล่นๆเนาะ สำหรับในรอบนี้ Legend ที่น่าสนเนี่ยสำหรับผมนะ ก็มองไปในส่วนของไอ้ชาร์กมากกว่า เพราะว่าได้ในส่วนของเหรียญ ส่วนถ้าดีกว่านั้นก็น่าจะเป็นขาวดำถ้าดีกว่านั้น ดังนั้น S Band เนี่ยก็คือน่าเก็บเพราะไปซับได้ นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวมันน้อยเนาะมีแท็กแค่นี้ก็เอาไปเถอะอ่ะสรุปเป็นประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปลุ้นวันที่1ตอนตัวเกมมา เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกหนึ่งทีก็แล้วกัน